พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการจัดงานแถลงข่าวแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเจ็ด นั่นก็คือรุ่น CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ซึ่งงานแถลงข่าวครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า เอ็ม ควอเทีย ชั้น ห้า วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาโดยมีคณะผู้บริหารของ Honda ประกอบไปด้วยคุณอนนพพรประภา ประธานบริษัท คุณอารักษ์พรประภา รองประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยสองนักแข่งไทย ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์และโฟร์น้องชาย ปะทะกับสองนักแข่งชื่อดังระดับโลกก็คือ นิกกี้เฮเดน อดีตแชมป์โลก MotoGP ปี สองพันหก และสเตฟาน เบรดเดิล อดีตแชมป์โลก โมโตทู ปี สองพันสิบเอ็ด พิธีการเปิดรถใหม่ในครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นโดยพิธีกรนะครับได้มีการแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับตัวรถ หลังจากนั้นได้มีการเชิญสองนักแข่งชื่อดังก็คือ นิกกี้เฮเดนนะครับแล้วก็สเตฟานเบรดเดิลขึ้นมาบนเวที เพื่อทำการเปิดผ้าคลุมรถรุ่นใหม่ รุ่นที่แฟนๆ Honda ต่างเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนาน นี่คือ Honda CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ สองพันสิบเจ็ด ที่มาด้วยแรงม้าเต็มๆนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า แตกต่างจากเดิมที่มีเพียงไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าและนี่ก็คือโฉมหน้าของ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ภายใต้ผ้าคลุมนะครับและการเปิดตัวของสำนักแข่งชื่อดังระดับโลก หลังจากที่แฟนๆ Honda หลายคนอึดอัดนะครับกับ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นก่อนหน้า ที่มีเพียง หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าสเปคของญี่ปุ่น แต่มาคราวนี้ Honda จัดเต็มนะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Honda ที่ได้มีการพัฒนาขึ้นมาระดับโลก สามารถผ่านค่าไอเสียทั้งในยุโรป อเมริกา และเมืองไทยของเรา พิธีกรได้มีการเชิญสำนักแข่งชื่อดังนะครับขึ้นมาสัมภาษณ์บนเวที โดยมีการสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวของการแข่งขัน World Superbike ในปีนี้ ซึ่งทั้งสองคนนั้นลงแข่งขันในนามของทีม Red Bull Honda World Superbike และจะลงแข่งขันที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะมาถึง ซึ่งทั้งสองคนนะครับจะใช้รถแข่งตัวใหม่ก็คือ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ที่มีการปรับปรุงเรื่องของแรงม้าอัตราเร่งต่างๆที่ดีขึ้น โดยทั้งสองได้มีการกล่าวชมเครื่องยนต์ของ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ว่ามีกำลังแรงม้าอัตราเร่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงท้ายของการแถลงข่าวได้มีการมอบช่อดอกไม้และของที่ระลึกให้กับนักแข่งทั้งสองคนนะครับโดยคุณอนนพพรประภา ประธานบริษัท Honda รวมถึงคุณอารักษ์พรประภานะครับรองประธานกรรมการบริหาร โดยทั้งสองได้ทำภาพร่วมกันกับนักแข่งนะครับเพื่อเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นได้มีการเชิญคณะผู้บริหารของ Honda ทุกคนนะครับก็ประกอบไปด้วยคุณณัฐชัยนะครับและคุณสุคติผู้จัดการทั่วไปของ Honda ทั้งสองคนนะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันพร้อมนักแข่งไทยอีกสองคนนะครับฟิล์มและโฟร์นี่คือภาพของการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในการแนะนำ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ และในช่วงท้ายคุณอารักษ์พรประภาได้มีการเชิญนะครับนิกกี้เฮเดนให้ขึ้นนั่งคร่อมรถและถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ All New Honda CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ นั้นมีจำหน่าย สอง แบบครับ ก็คือแบบธรรมดา Standard และแบบรุ่น เอส พี ถ้าในต่างประเทศเรียกว่า เอส พี วัน นะครับ ส่วนของคนไทยนั้นจะเป็น เอส พี เฉยๆ ส่วน เอส พี ทู ที่มีการผลิตเพียง ห้าร้อย คันรถแข่งนั้นไม่มีจำหน่ายในเมืองไทยครับ สเปคคร่าวๆของทั้งสองรุ่นก็คือ เป็นรุ่นที่มีการจัดแรงม้าเต็มออกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลวัตต์ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที ให้อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบสามต่อหนึ่งนะครับ รุ่นใหม่นี้ใช้คันเร่งแบบ Throttle by Wire หรือลิ้นปีกผีเสื้อไฟฟ้า เรียกง่ายๆว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้าครับ โดยทำงานประสานกับเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ที่ฝังอยู่ใน Handlebar Grip หรือว่าที่ปลอกแฮนด์เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เรายังมีระบบ เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control เป็นระบบควบคุมแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับที่เลือกได้ ช่วยการควบคุมรถเป็นไปอย่างราบรื่น และ Engine Brake Control นะครับที่สามารถปรับเลือกได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ดิสเบรกหน้ารุ่นธรรมดาเป็น Radial Mount ของโตกิโกะสี่ลูกสูบต่อข้าง ถ้าเป็นรุ่น เอส พี นั้นจะเป็นเบรกของ Brembo Monoblock สี่ Pot นะครับนี่เป็นเบรกที่แตกต่างกัน ท่อไอเสียไทเทเนียมนะครับทั้งสองรุ่นคล้ายๆกัน น้ำหนักเบา โช้คอัพหน้าหลังของรุ่น เอส พี จะเป็นของ Öhlins แบบไฟฟ้า สามารถปรับการทำงานได้ ตัวธรรมดาจะไม่มี Quick Shifter นะครับ ส่วน เอส พี จะมี Quick Shifter มาให้ สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์สำหรับ CBR หนึ่งพัน อาร์ รุ่นใหม่นะครับเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่การเปิดตัวรุ่น CBR เก้าร้อย อาร์ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เรือนไมล์ดิจิตอลเป็นแบบจอแสดงผล ที เอฟ ที หรือว่า Thin Film Transistor แอล ซี ดี เป็น Full แอล ซี ดี ที่ถือว่านะครับให้ความโดดเด่น เห็นชัดเจนในเวลากลางวัน เทคโนโลยีเดียวกับรุ่น อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส บริเวณสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายมือนะครับจะสามารถปรับเลือกโหมดต่างๆ ได้ตามความต้องการ ตรงส่วนของหัวโช้คอัพนั้นจะมีการปรับได้ทั้ง Rebound Damping และ Compression Damping นี่คือโช้คตัวธรรมดานะครับ ถ้าเป็นโช้คอัพหน้าของ Öhlins นะครับในรุ่น เอส พี จะมีการชุบแกนโช้คอัพเป็นสีทองไทเทเนียมไนไตรให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่คือ Honda CBR หนึ่งพัน อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดย Honda จะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ จะมีราคาเท่าไหร่ไปลุ้นดูกัน แต่ประมาณการคร่าวๆได้ครับว่า CBR หนึ่งพัน อาร์ รุ่น Standard นั้นจะมีราคาที่แพงกว่าเดิมประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท โดยสีดำและก็สีแดงนั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ หกแสนห้าหมื่น ถึง หกแสนแปดหมื่น บาท ไม่เกินไปกว่านี้ ส่วนรุ่น Tricolor เอส พี นั้นนะครับจะมีราคาประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ถึง แปดแสนแปดหมื่น บาท นี่คือราคาประมาณการคร่าวๆนะครับที่ได้มีการเปรียบเทียบกับราคาของต่างประเทศ ดูจากราคาตรงนี้แล้วต้องบอกเลยครับว่าเป็นราคาที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งทั้ง Kawasaki แซด สิบ อาร์ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อย่างแน่นอน ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า CBR หนึ่งพัน อาร์ รุ่นใหม่ ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาทีครับ และในช่วงท้ายของการแถลงข่าวนั้นก็เป็นการแจกลายเซ็นของทั้งนิกกี้เฮเดนแล้วก็สเตฟานแบรดเดลหลายคนนะครับนำหมวกกันน็อกแผ่นภาพโปสเตอร์มาให้เซ็นกันอย่างสวยงามทีเดียว เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับผมมีโอกาสไปทดสอบรถแข่ง Honda อาร์ ซี สองหนึ่งหนึ่ง วี ของนิกกี้เฮเดนนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้า ที่สนามเซปังเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย โอกาสหน้าครับจะนำภาพเก่าๆมาให้ชมกันว่ารถแข่งแชมป์โลกของนิกกี้เฮเดนคันนั้นเป็นอย่างไร และนี่ก็คือการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุด ในราคาที่หลายคนนั้นต้องตกตะลึง ผลของการเปิดที่จับจองในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ